อาจารย์คะเรื่องของนโยบายของคุณโจไบเดนกับคุณโดนัลด์ทรัมป์นิดนึงค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหนังตัวอย่างแต่อีกเรื่องแต่อีกหลาย ๆ เรื่องเนี่ยที่เราคิดว่าภาคธุรกิจหรือแม้กระทั่งประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ต้องแบบอยู่กับความเสี่ยงตรงนี้ เพราะว่าส่งออกเราก็หวังพึ่งว่าส่งออกมาแล้วก็นักท่องเที่ยวอีกนะคะตอนนี้ครึ่งหลังครึ่งปีหลังทุกคนก็มองว่าเอ๊ะสั่งส่งออกเราน่าจะดี เศรษฐกิจเราก็น่าจะดีด้วยนะคะ ทีนี้พอเจอกับการต่อสู้กันของระหว่างสองพรรคเนี่ยคือเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ยกลายเป็นว่าจากนี้ไปเนี่ยเราก็อาจจะต้องอยู่กับความเสี่ยงว่าเขาไม่รู้เขาจะใช้นโยบายอะไรออกมาอีก ใช่ไหมคะอาจารย์คะอาจารย์มองไงบ้างคะความเสี่ยงตรงนี้ค่ะว่า ก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรอีกบ้างคะนอกจากว่าเห็นเป็นหนังตัวอย่างแล้วเนี่ยเรื่องของ อี วี เนี่ย
เอ่อ เขาเห็น ต่างกันในทุกเรื่องเว้นเรื่องเดียวคือจีนเนี่ยครับ ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะแข่งกันดูว่าใครจะเข้มข้นอัดจีนได้มากกว่ากัน นะครับฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าถ้าอเมริกาเขาทำแบบนี้กับจีนเนี่ยแล้วจีนเขาก็ตรงกันข้ามเขาก็จะใช้แนวคิดว่าโอเคเขาจะฟื้นเศรษฐกิจเขายังไงข้างในเขายังไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ได้เป็นเรื่องเป็นราวเลย เขากำลังมีนโยบายที่เราเคยคุยกันมาก่อนหน้าผมคิดว่าดู ดู พฤตินัยของจีนเนี่ย นะครับ เขากำลังจะฟื้นเศรษฐกิจโดยการส่งออก แล้วกำลังการผลิตเขาก็มีมหาศาลเกินความต้องการ ภายในประเทศอย่างที่ยุโรปอย่างที่อเมริการู้แล้วไก่ตื่นแล้วรู้ตัวแล้ว แต่ถามว่าจีนเขาจะกลับตัวไม่ทำแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับเขาก็ยังทำอย่างนี้ต่อไป ฉะนั้นมีความเสี่ยงมากว่าถ้าสินค้าจีนไปที่ยุโรปไม่ได้ไปที่อเมริกาไม่ได้มันก็ต้องหาที่ไปอ่ะ
อืม
รวมทั้งมาที่ไทยด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่า เวลาเขาเร่งทำอย่างนี้แล้วเขาก็คุมอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาสามารถจะคุมให้อัตราแลกเปลี่ยนเขาอ่อนตัวลงไปได้ นะครับเราดูท่าทีที่ผ่านมาเงินหยวนก็อ่อนค่าลงไปด้วย
อืม
คือถ้าขายเอ่อถ้าขายไม่คล่องก็ลดค่าเงินสักนิดนึงแล้วกัน มันจะขายได้คล่องกว่า
อืม
นี่พอประเทศใหญ่อย่างจีนซึ่งเป็น จี ดี พี เป็นที่สองของโลก แล้วเขาผลิตสินค้าส่งออกเนี่ย market share ส่งออกเขากับโลกไปใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าอเมริกาอีกเนี่ย เขาเนี่ยจะกดราคาสินค้าทั่วโลกเลย รวมทั้งสินค้าของเราด้วยเราจะส่งออกยาก งั้นคำคำตอบก็คือว่าครึ่งหลังดีไม่ดีส่งออกเราอาจจะโตไม่ได้ดีขนาดนั้นถ้าจีนเขา ยังเดินนโยบายแบบนี้อยู่ นะครับแล้วอเมริกากับยุโรปยิ่งเห็นยิ่งก็ยิ่งกลัวก็ยิ่งนึกออกไหม หาทางสกัด
อืม
ซึ่งเราเนี่ยสกัดไม่ได้เลยเพราะเรามี เอฟ ที เอ กับจีนใช่ไหม
ค่ะ
สกัดไม่ได้เลยอะครับ
โอ้โฮ
ดังนั้นความเสี่ยงก็คือว่าเงินหยวนอ่อนเงินบาทอ่อนความเสี่ยงก็คือว่า ถ้าจีนเขาเงินเฟ้อต่ำเงินเฟ้อเราก็ต่ำด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ยกลัวจีนแน่นอนแล้วก็ในอเมริกาในช่วงของการเลือกตั้งทรัมป์กับไบเดนจะแข่งกัน
โอ้
บอกประชาชนว่าเขาเนี่ยแหละโหดกับจีน นะครับ คนโหดกว่าได้คะแนนมากกว่า ครับ
อืม โอ้โฮ นั้น เอ่อ เรื่องของสินค้าที่อาจจะมีการขึ้นภาษี หรือว่ามีการแทรกแซงก็อาจจะได้เห็นอีกใช่ไหมคะอาจารย์คะ หรือซึ่งอาจก็จะกระทบกับเรา เพราะว่ามันไป attack กับจีนโดยตรง
เห็นอีกหรือเปล่าไม่ทราบแต่ลองดูว่าไอ้ครั้งนี้ถ้าเกิดเขาประกาศออกมาเนี่ยดูที่มันกระทบแรงแค่ไหนนะครับ
อืม
ถามว่าจีนรู้ตัวไหมผมว่าจีนรู้ตัวเพราะว่าอย่างที่บอกอเมริกาเขาไปบอกก่อนแล้วเฮ้ยคุณผมทำแน่นะ แต่ผมขอบอกคุณก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับจะได้ไม่โกรธจนเกินไปไม่เสียหน้าจนเกินไป
ค่ะ
แต่ถามว่าจีนจะตอบโต้ไหมสมมติจีนตอบโต้เข้ามาพับเนี่ยอ่าแล้วอเมริกาต้องตอบโต้หรือเปล่าเพราะว่าในในช่วงของการหาเสียงถ้าเกิดจีนตอบโต้ถามว่าเวลาทรัมป์ไปหาเสียงกับคนเขาแล้วไบเดนไปหาคนเขาเขาจะโดนจีนตอบโต้คุณจะนั่งเฉยๆยอมให้จีนตอบโต้เหรอคุณต้องตอบโต้กลับ จริงไหมในในยุคที่จะต้องหาเสียง
อืม
ซึ่งไอ้ trade war แบบเนี้ย มันมันไม่ได้มันจะไม่ทำให้การส่งออกของเราไปได้ดีไงครับ
อ๋อ ค่ะ นี่คุณทรัมป์ยังไม่ได้มาจริงนะคะอาจารย์ ถ้ามาจริงนี่จะหนักกว่านี้อีกไหมคะ ในการที่
ของทรัมป์เนี่ยที่มาจริงจะหนักตรงที่ว่าอย่างเงี้ยครับเอ่อตรงที่เรื่องอื่นคือเรื่องจีนเนี่ยผมคิดว่าไม่ต่างกันดีไม่ดีก็ก็จะคล้ายๆกันนี่แหละ แต่เรื่องที่ต่างกันคือทรัมป์นี่แกยังมีไอ้ความคิดแปลกๆแกบอกแกจะไปปิด ใช่ไหมครับเอ่อประเทศไม่ให้มีเอ่อคนจากต่างประเทศไหลเข้ามานะครับเอ่อแกจะปิดชายแดน ซึ่งลองแกปิดชายแดนสิรับรอง labor cost แกไม่ลง ใช่ไหมครับแล้วเรารู้นี่ว่า
อืม
Federal Reserve เนี่ยธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยเขาดู labor market ดูตลาดแรงงานมากเลยเราถึงมานั่งพูดกันทุกเดือนเรื่อง non farm payroll จริงไหม แล้วเราพูดถึงว่าทำว่าไอ้ hourly average hourly compensation มันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์มัน สี่จุดสอง หรือ สี่จุดสาม หรือ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ลองคุณปิดไม่ให้มีคน แรงงานต่างชาติเข้ามาสิแล้วคุณแล้วทรัมป์ไม่ได้จะปิดอย่างเดียวจะไล่ออกด้วยเนี่ย มันไม่จืดเนี่ยครับเงินเฟ้อมันจะไม่ลงดอกเบี้ยอเมริกามันจะลงไม่ได้ อย่างที่เรานึกว่าจะคัด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ย โทษคัดครั้งแรกเดือนธันวา ลองทรัมป์เข้ามาดีไม่ดีมันคัดไม่ได้นะ
อืม
ฉะนั้นอันเนี้ยที่แตกต่างกับไบเดนที่ที่สำคัญ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งก็คือทรัมป์เขาก็คงจะเขารักปูตินเหลือเกินเนี่ยเขาอาจจะบอกให้ยูเครนยอมแพ้ยอมแพ้ไปเถอะ ซึ่งมันก็กระทบกับยุโรป ยุโรปจะตกใจแน่นอน ความสัมพันธ์อเมริกากับยุโรปก็ไม่ดี ยุโรปเศรษฐกิจเขาคงไม่ดีแน่นอน ถ้ามี geopolitical risk แบบนี้ มันก็ไม่ดีสำหรับเศรษฐกิจโลก
อืม
ใช่ไหมครับ ส่วนเรื่องกับจีนเนี่ยก็ดีไม่ดีเรื่องจีนเนี่ยแรง เพราะ Republican เขาแรงกับจีนมากกว่า Democrat อยู่แล้วโดยปกติ มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ อย่านึกว่าจะดีขึ้นสำหรับจีนไม่ได้ดีขึ้นหรอก
อืม
ฉะนั้นทรัมป์มาเนี่ยจะโหดกว่า และประเด็นสุดท้ายสำหรับทรัมป์ก็คือว่าเขาคราวที่แล้วเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาลดภาษีแล้วหุ้นแล้วหุ้นมันดีแล้วเศรษฐกิจมันดี เขาคงนึกเขาจะไปลดภาษีด้วยแต่อเมริกาลดภาษีไม่ได้ เพราะว่าอเมริกาขาดดุลงบประมาณสูงมาก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี อยู่แล้วนะครับ ผมไปดู Article four consultation ของอเมริกากับ ไอ เอ็ม เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ forecast ไปอนาคตว่าอเมริกาลดการขาดดุลงบประมาณลงแทบไม่ได้เลย แล้วไอ้ที่ขาดดุลงบประมาณปีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี มัน unsustainable คุณเนา
อืม
หมายหมายความว่ายังไง หมายความว่าไอ้ ten year bond yield มันไม่ลงหรอก พวกเราฝันหวานไปเถอะว่า ten year bond yield อเมริกาจะเหลือ สามจุดห้า นะไม่ไม่มีทางหรอก ถ้ารัฐบาลอเมริกาขาดดุลงบขาดดุลงบประมาณเยอะขนาดนี้ ดีไม่ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ เป็นต้น
อืม
ซึ่งอันนี้มันจะกระทบ
ค่ะ
เราอย่าไปนึกว่าดอกเบี้ยที่สำคัญคือดอกเบี้ยนโยบายอเมริกาเท่านั้นมันขึ้นและดอกเบี้ยที่สำคัญอีกอันหนึ่งสำคัญกว่าดีไม่ดีคือดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปี ซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับ
อืม
fiscal sustainability ของอเมริกา ซึ่งดูอยู่ปัจจุบันมันไม่ sustainable นะครับคือพูดง่ายๆคือเขาคุมการขาดดุลงบประมาณยังไม่ได้เลย
อืม
ทรัมป์เข้ามาไม่รู้เรื่องลดภาษีขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้นอีก โอ้โห รับรองไม่จืดนะครับ
อืม ค่ะ อาจารย์นี้แสดงว่าดอลลาร์เขาก็ ก็ยังเป็น trend ที่เป็นขาขึ้นอยู่ ยังแข็งค่าอยู่
ไม่รู้แต่ว่าเราคาดการณ์กันผิดหมด ตั้งแต่ต้นปีทุกคนบอกว่าเดี๋ยวดอลลาร์อ่อนดอลลาร์อ่อนเนี่ยมันก็แข็งขึ้นเรื่อยๆ
อา ค่ะ
คำถามคือมันแข็งขึ้นเพราะอะไรนะครับคำตอบที่ผมมีส่วนตัวของผมก็คือว่าคงเป็นเพราะว่าอเมริกาเขามีอะไรดีในเศรษฐกิจของเขา อย่างเช่นเรื่อง เอ ไอ และอื่นๆ ที่ทำให้คนคิดว่าโอเค แม้ว่ารัฐบาลจะห่วย แม้ว่าอะไรจะมีประธานาธิบดีแก่ที่สุดในประวัติสองประวัติศาสตร์ของอเมริกาสองคนมาเป็นประธานาธิบดี แต่เฮ้ยเขามี เอ ไอ อ่ะเขามีโน่นมีนี่อ่ะเงินไหลเข้า หุ้นดี หุ้นราคาขึ้นไปได้เรื่อยๆ แล้วก็เลยทำให้ดอลลาร์แข็งครับ
อืมค่ะถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในแถบ emerging market ที่ against กับดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆสิคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็คิดอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกแล้วว่า คนที่ไปนึกว่าดอลลาร์มันจะอ่อนเนี่ยนะครับ อืม คิดให้ดีแล้วกันนะครับ เพราะประเทศอื่นจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าภาคเอกชนของอเมริกาเนี่ยยังค่อนข้างจะ dynamic มากนะครับ มี มี story มีเรื่องให้คุณตื่นเต้นได้
อืม
ทำเรื่องให้คุณกล้าไปลงทุนได้
ค่ะ
เทียบกับประเทศอื่น
อืม ค่ะ
เทียบกับประเทศอื่นยุโรปคุณไป คุณเจอ geopolitical risk อยู่ตรงข้างบ้าน จีนคุณก็รู้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์เขาเป็นคนชี้ซ้ายชี้ขวาวันดีคืนดีเขาจะเปลี่ยนใจคิดยังไงก็ไม่รู้
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะฉะนั้นถ้าลงทุนตอนนี้สินทรัพย์ในอเมริกาดูจะน่าสนใจสุดใช่ไหมคะอาจารย์
แต่อย่างที่ผมย้ำแต่สิ่งที่น่ากลัวของอเมริกาคือการขาดดุลของรัฐบาล อันเนี้ยมันจะเป็น
ค่ะ
overhang มันจะเป็นตัวที่จะปิด upside เนี่ยครับของอเมริกาในระยะกลางระยะยาว แก้ไม่แก้ไม่ได้
อืม
อันเนี้ยไม่แก้ไม่ได้
อืม
ครับถ้าว่างๆไทยไทยพวกเราที่ใครเราฟังคลิปอันนี้เราลองไปดู ไอ เอ็ม เอฟ Article โฟร์ Consultation กับของอเมริกา จะจะน่าสนใจมากครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ